มาแล้วจ้า อีนั่นมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องกินก๋วยจั๊บของพี่หมวยค่ะ สั่งมากินพี่น้อง อือฮือ แกะจวด ใส่เบิดพี่น้อง นี่ใส่ตามสูตรเขานะ ต้มสองรอบพี่น้อง หนูย้านหนูบ่อิ่ม ปึ๊บ ปึ๊บ รอที่นี่ ถ้าให้เพิ่นสุก ในระหว่างรอขอชิมก่อน น้ำสมุนไพร ดองเองกับพี่น้อง <laughs> ได้การ กินฮากไม้ เอ้ย ขนลุกซู่ซ่า สมุนไพรล้วนๆ เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อน ปรุงกันค่ะ เพิ่มความหอม ที่ลงตัว พริกกากหมูค่ะ เจ้านี้ดี เป็นข้อดีเลยเด้เนี่ย เพราะว่าเจ้าอื่นบ่เคยเห็นของเจ้าอื่นมีแบบนี้ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ เป็นตาแซ่บคัก เส้นนุ่มค่ะ เหนียวนุ่มอร่อย พี่น้อง อันนี้ซื้อมาใส่เพิ่มเด้อค่ะ ซี่โครงหมู หมูยอ น่องไก่ เลือด นี่เลือดไก่หนูมักแฮงค่ะ ชอบมันดึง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  เลือดไก่ ตีนไก่ค่ะ อันนี้ต้มจนเปื่อย บอกเลยว่าแซ่บ ถึงเครื่องค่ะ ก๋วยจั๊บ มันต้องอย่างนี้ อุ้ย โหระพานี่ก็ซื้อมาใส่เองนะคะพี่น้อง เพิ่นบ่อบแห้ง <laughs> โอ้ย เส้นเพิ่นเหนียวนุ่มดี ใสกิ๊ก เครื่องปรุงก็พอดีค่ะ หนูบ่ได้ใส่หยังเพิ่มเลยเด้เนี่ย สดร้อนๆ มีแฮงค่ะ มีทีเด็ด กะปิกับบักถั่วค่ะ กินก๋วยจั๊บต้อง นี่ละจ้า เข้ากัน เลือด หอม หมากพริกค่ะ นี่ สุดยอด กิน บักพริกกับกะปิเข้าไปเนาะมันจะเป็นมันๆนะ เพิ่มเติมค่ะ พ่ออยู่ตลาด เป็นตาแซ่บ หมากผีผวนหรือเปล่า <laughs> หรือว่าองุ่นแดง ไผหูซื้อบอกแน่เลยค่ะหนูบ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อหยังนะ เห็นเขาเจ้ากินในคลิปเป็นตาแซ่บ หนูไปเจอที่ตลาดมา จัดเต็ม กินคือจังหัวไชโปะค่ะ คือหัวไชเท้านะ รสชาติ กับเหมือนหัวไชเท้า ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่เปื่อยดีแฮง สุดยอดเลย ใส่หอนหมูเด้งค่ะ อร่อย ไผที่ เห็นคลิปกินนี้แล้วอยากกินก๋วยจั๊บ แบบเอาไปต้มเองจังซี่นะคะ สั่งได้ที่เอื้อยเพิ่นนะคะ ก๋วยจั๊บพี่หมวย สุดยอดแฮงค่ะ แซ่บแฮง ว่าแต่ห่อหน่อยๆมันสิได้หน่อยก็เลยต้ม2ห่อ เพิ่นละบอกหลาย <laughs> สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาพี่น้องไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ พบกันทุกวันทุกเย็นนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อ